บ่ได้ไข่บ่
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
ไข่เฮ็ดไข่ ไข่บ่หลายคือตัวนั้นนะ สบายดีค่ะพี่น้อง คั่วปลาไว้ก่อน
ผลงานเมื่อคืนพี่น้อง ได้บ่หลายคือหมู่ ได้บ่หลายคืออั่นพ่อน้องอัน ไอ้น้องพ่อน้องทำเนาะ บ่ได้หลายคืออัน พ่อน้องลูกแฝดนะ พ่อน้องลูกแฝดน่ะได้5 โลฮะหม้องเฮาไปนี่หลายคน แล้วนั้นได้5 โลมีแต่ปรากฏ
อืม
เฮาน่ะมี10โตได้ประมาณโลปลายเนาะ ได้อยู่ประมาณโลปลายเนาะเฮ้ยหรือ2 โล
ส่วนของก็สิฮอดบ่จัก2 โล อะเกอะ คั่วขี้มันออกก่อน
สิคั่วไว้พี่น้องบ้านนี้ก็เฮาตุนอาหารไว้พี่น้อง ตุนอาหารไว้ว่าซั่น
บ่ได้ตุ้นในยามบ่มีออกมาปิ้งแล้ว
ก็นั่นแหละจะว่าตุนไว้ยามปลาขึ้นเราก็ต้องไปลัดมา เก็บเมี้ยนพี่น้อง มันบ่มีขี้ปานใดดอกปลา เพราะว่าปลานะปลาขึ้นฝนตก ปลาขึ้นมันก็บ่ค่อยมีขี้ปานใด
เฮาสิคั่วไว้คั่วไว้แล้วก็บัดนั่นน่ะเฮาก็หาผักหาหญ้ามาแกง
แม่ จะจับปลาไปจับปลาเป็นนัวบ่
บ่
มันคือข้าวแท้คือกลิ่นปลา โคตรข้าว
จับมาหอย
กลิ่นปลาค่ะ บ่มันกลิ่นหอย กลิ่นคือปลา
พอมินนี่ก็ได้หลายอยู่ได้เมื่อคืนนี้ก็ได้แล้ว
ข้าวค้างเลย
บ่ได้มีไผถ่ายคลิปเลยบ่
ก็ บ่
ไปรอบเว้นรอบค่ำบ่มีไผถ่ายคลิปเลย
มีแต่ข้อยถ่ายลง ก็ลงเช้านี่มาดึก อยู่ภูบ่มีสัญญาณ
โตโน่มันก็ตึกแหเป็น
โตโน่มันก็ได้ ส่ำกันกับข้อยนี่ว่าจ้ะ
อุ้ยปรากฏแม่ไข่พี่น้องเอ้ย
ของอันไอ้สิยอดน่ะก็พ่อน้องอันลูกแฝดน่ะก็ มีแต่ปลากดแม่ไข่รับโพดขายโลละ200
อืม
มันมี5 โลแล้วอะ เราไปเอาในนี้สงสัย ปากห้วยคอบนี้
มึงจะเอาไปไกลปลาสิบ่
ก็บ่ไกลหากคนหลายทางซุมข้อยไปน่ะ
มีแต่ปรากฏแม่ไข่โอ้ย ป่นกินแกงกินหนู ส่วนปลาขาวน่ะสิปิ้งกิน
ตัวนี้ตำแฮงนี่ตึกๆๆๆ
ตัวใหญ่นะ
อ่ะ
ไปจะได้โทรหาอีร้อยแล้ว
โทรเลย ยังบ่ทันตื่น
เออ ย่าอย่าออกเมื่อหน้าอยู่ดอกสวยก็บ่ตื่น
แล้วก็ปลุกเอา
จะมันยืดปาน ปรากฏว่า
เอาไอรินเมือปาไว้นำย่าเมื่อคืนนี้ไห้อยากมาหาพ่อ เดิกแล้วยังไห้ ว่าสิลงไปเอา โทรไปลำเพิ่นนอนหลับแล้วก็เลยเซา โทรไปเช้านี้บ่ทันตื่น มันเป็นหยังคือบ่ตำใส่โคกหินน่ะ มันจั่งบ่ม่วน
มันสิแตก
เป็นอย่างเนาะปลา
มื้อคืนนี้เขาก็ได้ปลาน้อยหลาย ผู้ละกะสะ ผู้ละได้สองกะซาม แต่ว่าจักคนแหละ พังเบิ่งมื้อแลงนี่สิไปบ่ มื้อแลง ไปตึกปลาน้อยบ่ ลงไปสู่อัน ลงไปเอาอัน อีลอยนี่ลงไปสู่เขาบ่
บัดมาเด้
ฮะ
มื้อเอาลูกมาบ่ได้
ก็ให้มันนอนถ้า นอนอยู่พุ้นอีก
ให้บอกเพิ่นเย่ได้บ่ จุ่มเพิ่นแน่ ได้ไปหาหญ้าเพิ่นเย่ บัดไปเพิ่นไห้คิกๆ คั่วไส้ คั่วไส้ปิ้งเลย
ไข่อันหนึ่ง อันนี้เชฟตำหมากถั่ว สิกินกับต้มหมากหอย ปิ้งปลา กินข้าวแล้วก็สิไปไถนาฮุดไว้ ไถตะกร้าไว้พี่น้องเอ้ย
เป็นลมจะไม่เห็นช่องลม
มาพี่น้อง แล้วเลย มาหากินข้าว
มากินข้าวลงไปโรงเรียนเด้อ ปิ้งปลาขาวแม่ไข่อีกแล้วพี่น้อง ตำถั่วต้มหอย โอ้ย อาหารชั้นเลิศมื้อนี้
ปลาขาวแม่ก้างหลาย
เอาปลา เอาไม้หีบมา บอกไปแล้ว เอาจานมา
มันหีบไป
มาพี่น้อง มื้อนี้ตัวป่วนบ่อยู่พี่น้อง เย็นดาก
อาหารนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลี
ตัวป่วนบ่อยู่ก็เย็นดากพี่น้องเอ้ย ตัวป่วนเมือเสาะหญ้าแต่มื้อวานนี่ เมือก็แวะซื้อข้าวผัดให้กล่องหนึ่ง
เมือกินอยู่บ่
กินอยู่ มีหมู่แล้วก็กินอยู่
มาพี่น้องมาเขาเศร้า เห็นอยู่ให้อาหารคน ปิ้งปลาห่อนๆตำหมักถั่วต้มห้อยกับ โอ้มีแต่แนวสดพี่น้อง ต้มหน่อไม้ก็เอาในกอเองหมู่บ้าน
มีแต่ปลาแดกแล้วบ่สดตำ
ปลาแดกนะ
เป็นหยัง
ไปกินปลาแดกสดไปกินได้เห็ดหรือตำปุก
อืม
โอ้ กิน
โอ้ลูกกบเมาสิหวานบ่
ห้อยเขือตายพี่น้อง หรือว่าห้อยโข่ง
สบายดีพี่น้อง
กินปีละเสือแซ่บแซ่บ มันจะออกหวานๆมันคือแซ่บของห้อยเฉลี่ย ไอ้วินแขวบดีกินมาห้อยกันยาก
มันกินได้เหรอ
กินได้บ่
ว้าย
เนาะ
อืม
กินได้บ่
ปิ้งปลาแม่ไข่อีกแล้วพี่น้อง
นี่ต้มใหม่
อืม
เขาบ่มักแนวเหนียวแนวเหนียวอะขี้เกียจเนาะ มันขึ้นเลยล่ะ
มันกินยางอ่ะ โอ้ยปิ้งปลากับไข่ชุบอยู่เฮ้ย
เขาบ่มักแบบนี้เนาะ
คือบอกไข่อันเฮ้ย เอาไปทางให้ข่อยในตัวใหญ่ๆนะ ปิ้งปลาน่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง ว้ายฮ้อน บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละบ่ ว้าย กินหอยเพราะว่าบ่อยากขี้เกียจย่าง
มันเป็นยางใช่ไหม
กินปลาเพราะว่าก้างหลาย
กะมันลายอะไรนี่แหละ
มีแต่กินไข่เท่านั้นแล้ว มีแต่แนวตี
มันก็กินไข่นะมันสิเบิดจอง
ต้มมาม่าอีกแล้ว อยากไปหาหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไผ่ป่ามาต้มกินคือหมูอยู่พี่น้อง แต่บ่มีไผเอามากินให้ เลยพอได้แต่กินก้อนกินหน่อไม้ในกอง
ส่วนเวลาได้ไปหา
ชวนใครเขาก็ไปอยู่แล้ว
เอ้าได้ไป
เฮาแล้วมันไปนำเขาบ่ได้
ไปได้ไปได้ไปบ่ได้
เจ้าสิได้ตำอยู่เจ้าพริกอะ
เนาะ
อันนี้ก็เอามาแต่หมักห้อยนี่จ้ะเอามาแต่บ้านละสาวพี่น้องบ้านนากลาง บ้านน้ำมงเฮาน่ะเบิดแล้วบ่มีนะ
เอามาเตะให้หน้ามัน
เขาเจ้าหลอกเก็บนะให้หน้าว่านเนี่ยเป็นผู้ละทาง
ยังงานนะ บ่
ว่าหวงเขาว่าเขาอึดอึดละ
หอยนี่มันบ่ได้อยู่ในห้วย
มันเมืองหัว
ไม่เห็นนะ
อยู่หน้าพุ่น อยู่หน้าพุ่น
น่าจะพวก
เดี๋ยวนี้มันอยากบ่หลายดอก คนจ้างมันเข้าไปหาหลายแล้ว
เขาหามาขาย
กลางคืนก็ไปเยื่องเอา ปีนี้สิบ่ได้กิน
เป็นยังบุ้ง
แม่สิหว่านข้าวแม่สิฉีดยา
แล้วสิหวานเบิดใช่บ่
อืม
บ่ดำเอาพอดี
แล้วมันง่ายเนาะ
ให้หน่อยใช้ตะกร้านะ ตะกร้าตกกาตะเดียวกับพ่อน่ะ แพ้ก็บ่อยากอยู่เฮ็ดหน้าเว้ยว่าเอาเนาะ หน้าปะว่ากับที่แรกว่าสิหว่านเอาพี่น้องเอ้ย แต่พอเพิ่นพอว่าหน้าหน่อยยันบ่พอกิน ก็เลย สิดำเอา ให้ลูกสาวมาดำซอย
พอกินแต่ว่าบ่พอขาย บ่พอขาย
เพื่อว่านได้3-40 สอบมันก็บ่พอแล้ว
พอกินอยู่หรอก
หน้าหน่อย
ต้องมีขายอยู่ก็ได้
กินดีจะได้ ว่ามัน บัดยาขึ้นได้ซั่น ฉีดยาฆ่าหญ้ามาจ้างอีก
กินไข่มันได้ผู้วินมันบอกกินอันนั้นมันก็ กินไข่ปลามัน
กินอยู่แล้วค่ะ
เลาะขึ้น
จ้างมันไปสิ ก็มันถือใกล้ขวดละ400-500
เจ้าบ่กิน
มันกินก็อยากให้ลูกกินเถอะ ลูกตีโตมันว่ามันก้างเอาไข่ให้
เจ้าว่ามันบ่มีกลางหลายอยู่
ไข่เอาหยำกับนี่
กลางมันสิไปแตกได้แม่หยับหยับมันก็คาคอของเจ้าเลยกลาง
ก็ไปกินอยู่ป่าแล้วก็
เห็นปะ
อืม
มันเป็นยัง
นั่นก็คัก
กินหวยนะ
ไปแล้วพี่น้องเพราะว่าคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
ส่วนมากมันก็มีแต่ปลาหนึ่งตัว